สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ เมื่อคืนมีฝนตกลงมาวันนี้ก็เลยจะพามาชมสวนกาแฟ สวนกาแฟแปลงนี้จะปลูกอยู่ใต้ร่มเงาของต้น ต้นสตอนะคะ สตอนี้เป็นสตอที่มาจากภาคใต้ สาเหตุที่เลือกสตอเป็นไม้พี่เลี้ยงเพราะหนึ่ง สตอเป็นพืชที่โตเร็วแล้วก็ทรงพุ่มสูง สามารถที่จะปลูกไม้อย่างอื่นใต้ร่มเงาของสตอได้อีกหลายอย่าง ในแปลงนี้จะมีกาแฟอาราบิก้า มีลองกองซึ่งปลูกนานหลายปีแต่ลองกองก็ยังไม่ได้ให้ผลผลิตอาจจะเป็นเพราะอากาศยังไม่เหมือนภาคใต้ อันนี้เป็นทุเรียนค่ะ ทุเรียน ตัวนี้ทุเรียนอายุหนึ่งปี เป็นต้นพันธุ์มาจากชุมพร ทุเรียนหนึ่งปีนะคะ สูงก็จะสูงท่วมหัวละ ส่วนกาแฟแปลงนี้จะเป็นกาแฟอายุแปดปี กาแฟแปดปีค่ะ สำหรับปีนี้เขาก็จะให้มีลูกแล้ว และลูกก็จะจะโตแล้วด้วย ปีนี้ฝนมาเร็วค่ะ กาแฟติดลูกเร็ว แล้วก็รู้สึกว่าจะสมบูรณ์กว่าปีที่แล้วเยอะมาก ปีที่แล้วฝนแล้ง ติดลูกช้าและลูกก็ความสมบูรณ์ของลูกไม่มีเท่าปีนี้ สังเกตได้จากใบนะคะ ใบกาแฟจะดำมันมาก นี่คือความสมบูรณ์ของต้น ความสมบูรณ์ตรงนี้เกิดจากดินค่ะ สภาพดิน ดินตรงนี้เป็นดินที่ดีมาก เพราะว่าเราจะปลูกกล้วยไว้ก่อน ตั้งแต่เริ่มมาสร้างแปลงนี้ใหม่ๆก็จะปลูกสตอร่วมกับกล้วยน้ำว้า ทีนี้พอสตอโตขึ้นเป็นร่มเงาแล้วเราก็โละกล้วยออก เวลาเราโละกล้วยออกปุ๊บ รากกล้วยก็จะเน่า เน่าในดินย่อยสลายในดินทำให้ดินมีความโปร่ง มันก็จะกลายทำให้ดินไม่แน่น ปลูกกาแฟลงไปก็จะกลายเป็นกาแฟที่ที่โตเร็ว แล้วก็ทนต่อโรค แปลงนี้ไม่ค่อยได้ให้น้ำนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในร่ม ซึ่งร่มสตอจะโอเคกว่าร่มยางตรงที่มันจะไม่ทึบจนเกินไป ส่วนที่ปลูกในสวนยางก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งแต่มันก็จะมีความทึบมากไปนิดนึง แสงจะลงมาหากาแฟได้ไม่ไม่ดีเท่ากับที่เราปลูกปลูกแปลงนี้ แปลงนี้จะเป็นสตอค่ะ มองไปมันก็จะมีกล้วย ตรงนี้จะเป็นด่านแรกของการที่เข้าไร่คุณทองคำเลย เข้าไร่คุณทองคำปุ๊บเราก็จะเจอกาแฟแปลงนี้เลยค่ะ ข้างล่างมองลงไปเราจะเห็นเป็นกอไผ่ ไผ่นี้จะเป็นไผ่หกค่ะ ไผ่หกปลูกไว้ริมตลิ่ง เพื่อป้องกันน้ำ เพื่อป้องกันน้ำซัดริมตลิ่งกันดินพัง ผล ผลที่ได้มากกว่าการดินพังก็คือเราได้หน่อของไผ่หก มาทำหน่อไม้ดองทุกปี ลำต้นของไผ่หกเป็นลำ ลำใหญ่ค่ะ ลำใหญ่เราสามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง จะมีร่องน้ำธรรมชาติ ซึ่งถ้าหน้าฝนมันก็จะมีน้ำ เขาก็จะมีน้ำไหลอยู่อย่างนี้ พอถึงถ้าช่วงแล้งไปน้ำก็จะแห้งไป เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการผันน้ำจากร่องน้ำธรรมชาติมาเก็บในสวนของตัวเองในรูปแบบของการทำสระที่ได้ดูกันในคลิปที่แล้วอะค่ะ เนี่ยมองเห็นน้ำไหมคะ เมื่อคืนฝนตกค่ะน้ำก็เลยขุ่น เนี่ยเป็นร่องน้ำธรรมชาติ นี่ไผ่หกค่ะ ลำต้นเขาจะโตมาก หน่อเขาก็จะหน่อใหญ่ หน่อไผ่หกทำหน่อไม้ดองอร่อยมาก สีขาว ดูเม็ดกาแฟนะคะ อืม มีปาล์ม มีปาล์มอยู่ไม่กี่ต้น แต่ด้วยอากาศที่มันแล้ง ปาล์มก็จะไม่ค่อยติดลูกเหมือนกับทางภาคใต้ ตรงนี้จะเป็นชั้นน้ำตกเล็กๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ใครมาเที่ยวไร่คุณทองคำก็คือจะต้องมาตรงนี้ มาที่น้ำตก พอถึงช่วงฤดูแล้งถ้าไม่มีฝน ไม่มีน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็นลานหินที่สวยงามค่ะ เขาก็จะมาถ่ายรูป บางคนก็จะมากินข้าว มาตั้งแคมป์เล็กๆ นี่คือลองกองค่ะ ลองกอง ลองกองตอนนี้ก็สิบกว่าปีเข้าไปแล้ว แต่ยังไม่ได้ให้ผลผลิตเลย เขาก็มีความสมบูรณ์อยู่นะคะ ใบเขาก็สวย มีความสมบูรณ์อยู่ที่ระดับหนึ่ง แต่ไม่ให้ผลผลิตไม่ติดดอกไม่ติดลูก มองเห็นไหมคะ ต้นกาแฟเห็นต้นสตอ มีกล้วย อันนี้ก็เป็นลองกองค่ะ ลองกองมีอยู่เกือบยี่สิบต้นนะคะ